คือ ตี๋ใหญ่อะจริงๆอะจะถ่ายคลิปแล้วแต่ว่า ได้คุยกับพี่ซะก่อนผมได้คุยกับพี่ซะก่อน
<laughs> กูอยากดูมากเลย
แล้วก็แบบผมมีเรื่องสงสัยด้วยและในมุมของคนดูนะพี่มันก็จะแบบเชี่ยมันเกิดเชี่ยอะไรขึ้นวะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
นิดนึงพี่คือเผื่อแบบน้องๆนะไม่รู้จักกับพี่โจ๊กนะครับพี่โจ๊กอัครินทร์
โจ๊กโซคู
โจ๊ก <laughs> นะครับแล้วก็ ในเรื่องพี่เล่นเป็น
จักรรัตน์ครับ
สารวัตรจักรรัตน์
เราจะบุกเข้าบ้านทันที ไป
ที่ตีหนีไปได้เนี่ย พวกลือเชื่อว่ามันมีวิชาอาคมใช่ไหมว่าจะทำให้พวกลือเห็นเองว่าวิชาอาคมก็แค่เรื่องแหกตา
พี่ได้มารับโปรเจกต์นี้ได้ไงพี่ cast เหรอหรือว่า
ไม่ครับ
อ๋อ
พี่อุ๋ยอยากได้
ชี้เลย
ก็ง่ายๆก็ไปหาแล้วก็คุย
พี่อุ๋ยอ่ะผมเคยดูเรื่องก่อนหน้านี้ที่อยู่ใน Netflix นะพี่เป็นไอ้มนต์รักนักพากย์พี่ได้ดูไหม
มันรัก ดูครับ
เฮ้ยผมชอบนะ
ชอบ
มวลดราม่ามันดีมากอะผมว่า
คือถ้าเราทราบจากงานแกจะเลือก choice ที่เป็นหนังที่มันย้อนยุค
อ่า
background production ที่มันถึง
อ่า
ตั้งแต่2499นะครับนางนาคมันก็ชัดเจนสำหรับเขาเคยคุยกับแกว่าแกเคยถ่ายหนังในเมืองอ่ะ
อ่า อืม
แกก็ไม่ไหว
เออพี่อุ๋ยไงส่วนใหญ่จะออกไปต่างจังหวัดหมดนะ
แกไม่ไหว ถ้าหนังในเมืองรู้สึกแกจะมีสักสองเรื่องแต่ว่ารู้สึกแกจะนั่งเป็น produce
อ่า
มีโรคจิต
โรคจิตหนึ่ง
มีที่ก๊อตเล่นนะครับ
คืนยุติธรรม
แล้วแก produce แล้วแกถ่ายด้วยมั้งครับ
ไอ้เรื่องตี๋ใหญ่เนี่ยพูดตรงๆนะจั่วตี๋ใหญ่อะพี่แต่แบบปมต่างๆกว่า 80% น่ะ มันคือ
ตกอยู่ที่เลิก
กลิก มันคือไอ้เลิกพี่ไอ้เลิกนี่แม่งจะสัญญากับกะหรี่ไว้ว่าจะเฮ้ยจะช่วยมันออกจากซ่องสัญญากับไอ้ตีด้วยว่าแบบเฮ้ยแม่งตีกับไอ้เลิกแม่งนั่งคุยกันแต่เด็กว่าแบบกูจะต้องเอาชีวิตหลุดพ้นมาจากตรงนี้ก็ได้ผมดูจบอะผมรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเหี้ยจริงๆอะผมว่ามันมีโฟกัสที่ดูโอเคอยู่คือนึกภาพว่าเหมือนเป็นหนังตี๋ใหญ่ที่ไม่ได้เล่าตี๋ใหญ่อะพี่
ครับ
แม่งมาดูโคตรน่าสนใจเลยนะแบบตี๋ใหญ่ในมุมของคนที่อยู่รอบข้างแล้วตี๋ใหญ่อะเอาจริงๆเรารู้อยู่แล้วอะพี่ทุกคนเห็นนะ หลายเวอร์ชันอะเด็กรุ่นใหม่ยังมีอัปเดตของพี่เต๋าเล่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบผมก็แบบเหี้ยเรื่องราวที่มาที่ไปเรารู้อยู่แล้วตี๋ใหญ่คือใครอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยเชี่ยแม่งน่าสนใจมากถ้าเป็นแบบในมุมของแบบไอ้เลิกซึ่งไอ้เลิกโคตรเด่นเลยแต่ตี๋ใหญ่เอาตรงๆพี่ตี๋ใหญ่จมมากอะ
อันนี้ขออนุญาตในฟิกนะเพราะว่าเราน่าจะพูดได้แหละเพราะว่ามันฉายแล้วนะครับมันน่าจะเป็นเพราะว่า เรื่องของชื่อนำของตี๋ใหญ่ด้วยมั้งครับเพราะว่าจริงๆแล้วด้วยชื่อเรื่องมันน่ะ ผมก็ไม่คิดว่ามันจะทำให้ทิศทางมันเปลี่ยน ไปได้ขนาดนั้นหมายถึงว่าชื่อเรื่องมันสำคัญเนาะ
เออ อืม
จริงๆแล้วชื่อเรื่องมันไม่ได้เป็นตี๋ใหญ่ Born to be Bad มันคือ Felony
เออ
ฤกษ์ดาวโจรแต่พอมันเปลี่ยนชื่อขึ้นมาเนี่ย ความเข้าใจของคนที่ต้องการดูตี๋ใหญ่ขึ้นมามันคือ อีกมุมหนึ่งซึ่งเขาอยากเห็นพี่ตี๋ใช่ไหมแต่สุดท้ายในเรื่องมาจบ
อืม อืม
ด้วยประเด็นว่าพี่เลิกเป็นคนนำเรื่อง
อ่า
คนก็เลยอาจจะคาดหวังด้วยชื่อนี้อะไรเงี้ยแต่ว่าด้วยตัวหนังเราเห็นกันอยู่แล้วล่ะมันชัดเจนว่าเล่าเรื่องเพื่อนเพื่อนเป็นคน support
อืม เอางี้ดีกว่าพี่จักรรัตน์อ่ะมันเหมือนเข้ามาปั๊บแล้วมันเข้ามาเฉยๆ
แล้วไปแล้ว
ไปแล้ว <laughs> คือตัวหนังอ่ะตัวหนังทุกคนมันจบที่จักรรัตน์ด้วยซ้ำ
<laughs> ไปแล้ว ใช่ใช่ครับ
voice จักรรัตน์เรื่องเริ่มต้นมาก็เป็น
อืมอืม
voice จักรรัตน์เป็นคนปูเรื่องเข้ามาว่าตอนเนี้ย
อืม
มันมีโจร
ใช่
ตัวหนึ่งที่ชื่อไอ้ตีทุกคนเรียกว่าไอ้ตี๋ใหญ่
ใช่ อืม
ในเรื่องอ่ะมันเหมือนกับว่าการหนีของตี๋ใหญ่ครั้งนั้นที่เป็นรถที่รถไฟนะหนีจากรถไฟนะทำให้ผู้คนสนใจตัวตี๋ใหญ่มากมากเป็นพิเศษ จนแบบผู้ใหญ่ไม่พอใจจักรรัตน์มันเลยเหมือนเป็นมือเป็นตีนของผู้ใหญ่ที่ส่งมาแบบจัดการไอ้ตี๋ใหญ่ให้กูอะไรเงี้ย ถูกไหมพี่
ใช่ใช่ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในมุมของพี่เป็นนักแสดงอะนะผมอยากรู้ว่าจริงๆอะมันมีเหตุการณ์ของจักรรัตน์อีกไหมสุดตัวผมอยากรู้ว่าไม่เล่าได้ไหมมันเกี่ยวกับอะไร
อยากดูเหมือนกัน
<laughs> ของพี่
เพราะว่าอย่างที่พี่ท้อปถามว่าอย่างฐานะนักแสดงคือเราแสดงไปอะเนาะเราก็อยากดูอะ
เออ ผมถามได้ไหมว่ามันเรื่องเกี่ยวกับอะไรไม่รู้พี่พูดได้ไหม
มันก็อาจจะเป็นเรื่องราวของจักรรัตน์ว่ามันเป็นคนยังไงใช้วิธีแบบไหนคือจักรรัตน์ไม่ได้คน ดำหรือขาวอะนะครับก็เป็นเทาแหละ
อืม
คือวิธีการเขาก็มีวิธีการวิธีคิดที่เขาต้องจัดการคนร้ายเนี่ย
อ่า
มันมีอีกหรือแม้กระทั่งที่ผมดวลกับผู้กองวีระอะครับ
อ่าฮะ
มันก็จะมีเรื่องของระบบข้าราชการ ที่จักรรัตน์คิดว่ามันไม่ถูกต้องอะไรเงี้ย
อืม
เดี๋ยวกูจัดการเองอะไรเงี้ย
เออ
มันจะมีอย่างนั้นอยู่โอ้ยเหี้ยเดี๋ยวพูดเยอะแม่งไม่ได้เอาอย่างอ่ะตอนพานโรงแล้วกัน ก็เยอะกว่านั้น
อ่ะ อ่ะโอเค
ก็คือ
ซีนตอนพาลงก็คือตอนที่ไอ้ตี๋ใหญ่มันปล้นรถทัวร์มาแล้วแล้วมันก็ ไปอยู่กับไอ้พาลงตรงนั้น
ถ้าเราดูเราก็จะแบบเอ้าเช้าแล้วเหรอเอ้าหนีแล้วเหรอ
คอมเมนต์แม่งรันแหละพอพูด <laughs> ทำไมต้องรอฝนหยุดอะพี่
ถ้าถามความรู้สึกของผมจักรรัตน์ตอนนั้นน่ะไม่ได้แน่ใจว่าข้างในอ่ะคืออะไร
อืม อ่า
เพราะว่ามันโดนกิ้งคำถามเรื่องคาถาอาคมอยู่ด้วย กับสิ่งที่เจอข้างหน้าเนี่ยแบบเฮ้ยมัน
อ่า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 
ตำรวจฝั่งตำรวจล้อมไว้แล้วนะแต่ว่า สู้เขาไม่ได้วะทำไมคนเยอะแต่สู้เขาไม่ได้มีการเรียกกำลังเสริมเหรอครับ แต่ว่าเราจะไม่ได้เห็นในเรื่อง
อืม อ๋อโอเคโอเคโอเค
แล้วก็ไอ้เรื่องที่ตัดสินใจ เดี๋ยวฝนสามันก็เข้าไปบุกอะไรนั่นๆก็คือ มันเป็นช่วงคาบเกี่ยวไอ้นี่พอดีครับมัน จะเช้าแล้วแหละ
เพราะว่าจบซีนนั้นน่ะมันคือตอนเช้าพอดีที่จักรรัตน์เข้าไป
ประมาณว่าฝั่งตำรวจบาดเจ็บเยอะเอาผมพูดอย่างนี้ดีกว่า
อืม
เหมือนแบบเวอร์เวอร์ว่า
ในมุมของจักรรัตน์นะก็คือลูกน้องกูบาดเจ็บเยอะ
ใช่ เขาอาจจะมั่นใจตัวเขาด้วยว่าเขาสามารถทำได้แต่ว่าจริงๆแล้วมึงเล่นกับอะไรอยู่ไม่รู้แล้วก็ตอนที่โดนจี้ที่หัวที่ครั้งแรกเลยอะ
อ่า
ถ้าถามความรู้สึกผมนะครับ มันก็เหมือนโดนเล่นแล้วอ่ะคือ
อ่า
เสียหน้านะ
อ่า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 
เออ มันถึง จักรราชมันเลยต้อง คือด้วยเลเวลของมันนะครับจากที่
อืม
กูก็ไม่ได้เชื่อหรอกว่ามันมีจริงเดี๋ยวกูจะ พิสูจน์
มันก็มีความมั่นใจของมันว่าแบบ
ใช่แต่ว่าพอโดนลูบหัวที่ไปรอบนึงอ่ะมันก็เลยอาจจะแบบ
อ่า อ่า
มีความปี๊ดอะครับ
อ่า
ใช่ไหม ในเรื่องมันมีเลเวลของมันด้วย
นั่นหมายความว่าจริงๆแล้วเนี่ยใน position นั้นน่ะ จักรรัตน์แม่งก็มีความแบบลังเลในใจเพราะว่าลูกน้องแม่งเชื่อหมด
ใช่
สำคัญนะเพราะว่าในสถานการณ์นั้นนะไอ้ตัวจักรรัตน์ถึงแม้ว่าจะรู้สึกว่าไอ้เสียหน้ากูจะต้องเล่นมึงให้ได้มันมีความมุ่งมั่นมี
เสนา
position ในจุดของมันนะแต่นึกภาพว่าลูกน้องมันเชื่อหมดนั่นหมายความว่าคำพูดทุกอย่าง
ครับ
mindset ต่างๆของลูกน้องอ่ะมันก็มีผลกับจักรรัตน์นะตอนนั้นว่าแบบเหี้ยแม่งหรือว่าจริงวะหรืออะไรยังไงแบบแม่งเดาไม่ถูก
แล้วเอาคนไปล้อมเขาแต่ฝั่งตัวเองโดนหมด
ไอ้เหี้ยนั่นแบบมึงนั่งปั่นโมโลทอฟคืนนั้นแล้วโยนมา
แต่ที่ยิงกันอ่ะฝั่งตำรวจก็ไม่รู้หรอกว่ามึงโดนไม่โดนแต่มึงสึกหนีได้
อ่า อ่า
แม่งยิ่ง โอ้ยแล้วเสียเลย
<laughs> อันนี้นี่เป็นมุมสงสัยของผมนะพี่โจก็ตอบเท่าที่ตอบได้ทำไมต้องใส่ถุงมือพี่
ผมจะพูดเรื่องนี้พอดีเลย
อ่า
จริงๆเขาอ้างอิงมาจาก บุรุษท่านหนึ่งแหละครับที่ปราบแหละแต่ว่า
อ่า อ๋อ
คือพี่อุ๋ยอาจจะไม่ได้อยากไปเขียนถึงชื่อท่านนั้นก็เลยเป็นอุปมาว่าเป็นแบบ เป็นจักรรัตน์นะ
อ๋อจาก อ่าโอเค
แล้วก็สวมถุงมือดำเนี่ยพี่ท้อมน่าจะรู้เรื่องนี้แหละเรื่อง detail คือการสวมถุงมือดำคือการไม่อยากทิ้งร่องรอยไม่อยากเปื้อนเลือดอะไรอย่างเงี้ย
อืม ก็จะ มันจะมีช่วงท้ายของเรื่องไอ้ตี๋ใหญ่เริ่มละเพื่อนแม่งเริ่มโดนตำรวจจับไปเริ่มนู่นเริ่มนี่แก๊งตี๋ใหญ่เริ่มแบบมีคนเข้ามาอย่างตัวละครของพี่เฟยอะนะ
ครับ
เข้ามาช่วงท้ายอะไรอย่างเงี้ยเราก็ได้เห็นไปแล้วนะตอนจบซึ่งตัวละคร ของพี่เฟยอะครับเขาก็ถูกเก็บไหมพี่
ถ้าเกิดพี่ท้อปเห็นแต่ตอนแรกว่าจักรรัตน์คุยกับใครทางโทรศัพท์ ก็คือคุยกับไอ้แปะนั่นแหละที่บอกว่าจะปล่อยให้มันเป็นดาราหน้าหนึ่งอย่างนี้ต่อไปไม่ได้แล้วหรือคอยส่งข่าวให้อ้วนแล้วกันนั่นคือแปะ Infernal Affair
ในเรื่องอ่ะผมชอบในจุดที่ ถ้าเราดูกันดีๆอ่ะมันจะเป็นเหมือนหนังที่มีตัวเอกสองตัวคือในมุมของโจรและตำรวจจริงๆมันมีมุม balance ในมุมนี้อยู่แล้ว
ใช่ใช่
ก็คือไอ้เลิกเพื่อนตี๋ใหญ่ที่ต้องแบกรับแม่งแบบตอนหลังมันเราเห็นอยู่แล้วสภาวะของตัวละครเลิกมันคือแบบไอ้จักรรัตน์แม่งก็รับปากมันแล้วว่าแบบไอ้เฮียแม่งจะต้อง ไว้ชีวิตไอ้ตีด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยคือแบบไอ้จักรรัตน์ก็ไม่อยากจับตายตอนสุดท้าย
จริงแล้ว ซีนที่พี่ตีโดนยิงมาแล้วตรงเนี้ย
อ่า
แล้วก็รถไปจอดตรงต้นไม้อะครับกินเวลาการถ่ายลำบากมากครับเพราะว่ามันจะมีซีนที่ยิงพี่ตี รถมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องย้ายไปอยู่ที่เดียวกันนะครับแต่ว่ามันก็ระยะมันก็ต้องเดินทางนะ
เออ อ่า
จากที่แบบดักยิง ออกมาจากวัดแล้วดักยิงแล้วเราก็ไปใต้ต้นไม้มันลากมาตั้งแต่ฝนตกพี่แล้วมันถ่ายทำลำบากฝนมันไม่หยุดไง
อ๋อ อ่า
มันก็เลยลำบากทีเนี้ยพอมาถึงตาเราอ่ะเขาไปกันหมดแล้วซีนอารมณ์ในรถอะไรแล้วแต่
เออ
มีเวลาให้ผมอะแค่นั้นเอง
อ๋อ
ผมก็จะได้แค่นั้น
ด้วยสถานการณ์ด้วยแหละนะพี่ด้วยสถานการณ์ด้วยแหละฝนตกหรืออะไรก็ตามแต่ว่านัดนั้นอะ ที่พี่ส่องไปเข้าสโคปแล้วแม่งส่องไปปั๊บนั่นกะให้เข้ากระบาลไหม
พี่สงสัยไหม
กะให้เข้ากระบาลไหม
เรื่องนี้ผมไม่ได้ถามพี่อุ๋ยครับก็ดูแล้วก็เราก็จะ
กะให้แบบเข้าหัวเลยไหมปุ๊บ
พี่ท้อปสงสัยไหมเพราะมันเล็งหัวแล้วแหละ
คือผมอะแค่สงสัยว่าแบบ มึงไม่อยากให้ไอ้ตีตายไม่ใช่เหรอ
อืมใช่
แล้วมึงขึ้นสโคปแบบซัดเข้ากระบาลแล้วเขาจะไม่ตายเหรอ
เข้านี่ไงพี่ มันจะเล็งหัวแต่มันเข้านี่
ใช่ผมถึงบอกว่า
เปลี่ยนไง
mindset จักรรัตน์ตอนนั้นคือแบบกะว่าแบบคือกะจะคือสรุปแล้วมันอยากให้ตี๋ใหญ่ตายไม่ตาย
น่าจะคันมือปะ แบบ มึงก็ลูบคมกูหลายรอบแล้วแล้วกูจับมึงไม่ได้สักทีอันนี้ความคิดผมเองนะไม่เกี่ยวอะไรนี่
อ่า
แบบถ้าพี่เป็นจักรรัตน์เงี้ยแบบยิงแม่งสักทีตายอะไรหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าสุดท้ายเขาเปลี่ยนพิกัด
อ่า
เพราะว่า คุยกับเลิกไปแล้วแต่เลิก มันไม่ได้ตามแผนนะครับเขาก็เอาตังค์ไปไง
อืม
ตามแผนน่าจะแบบตกลงกันได้ว่าแบบเลิกน่าจะต้องโดนจับอ่ะ
แต่โอเคเมื่อกี้พี่โจ๊กบอกว่าจากจักรรัตน์อ่ะมันก็รู้สึกแบบว่าแบบไอ้เหี้ยคือไอ้ตีมันก็ลูบคมไปพอสมควรอ่ะ
ใช่ใช่ครับในบทอ่ะมันผมอ่านแล้วมันมีอารมณ์ตรงนั้นแหละว่าแบบ ก็กระจอกไง
ก็พอที่จะได้คำตอบแหละว่าแบบจริงๆแล้วอ่ะจักรรัตน์มันก็คือแบบไม่ได้อยากจะจับตายแหละตอนหลังอ่ะ
อ่ะผมขอพูดถึงผู้กองวีระแล้วกัน
อ่า
ตอนเล่นอ่ะผมแม่งสะใจมากเพราะว่าพี่บลอนแกมีศักยภาพ
หรือทำทุกอย่างชิบหายหมด หรือคิดว่าท่านนายก
การเล่นที่แม่งเจ๋งอ่ะก็คือ
ไม่ทราบครับ
เออ
ไม่มีอะไรเยอะครับแต่ว่ามันเป็นการ
ไม่ส่งหรือไปไล่พวกคอมมิวนิสต์ปีศาจ
มันบี้กันด้วยหัวหน้า
อ่า
อยากถามท่านจริง
อ่า
จักรรัตน์มัน
ๆท่านอยากจับไอ้ตี
เหมือนจะยอมแต่ก็ในใจก็ไม่อยากจะ
อ่า
จะตามใจผู้ใหญ่
ยอมคือไม่ยอมกับระบบอ่ะก็เลยอยากจะออกมาจับตี๋ใหญ่โดยการที่ไม่มียศ
ไอ้จัก
อ่ะอย่างน้อยๆนะในผมกลับมาตอนไอ้ซีนจบนิดนึงฟังพ่อกับพี่อ่ะผมก็รู้สึกว่าโอเคโอเคอย่างน้อยๆเนี่ยไอ้ตี๋ใหญ่ตอนที่ตายอ่ะจริงๆอ่ะซีนมันชัดแหละ
ตอนจบใช่ไหมพี่
ก็คือไอ้จักรรัตน์มันดูแบบหัวเสียอยู่อ่ะจากการที่แม่งแบบ คือไอ้เหี้ยแค่นี้มึงตายแล้วเหรอ
คือ แม่งเป็นเลเวลอย่างที่ผมบอกว่ามันเริ่มมาแต่ตอนแรกแล้วว่ากูจะจับเดี๋ยวกูจับเอง
อืม
ไอ้เหี้ยมันจะมีอะไรอ่ะ ก็แค่
อ่า
ไม่มีจริงหรอก
อ่า
โดนลูบกระบาลไปหลายรอบ <laughs> จับเข้าไม่ได้สมชัยฮะพี่เมธตายนะ
อ่าอ่าอ่า อ่า
มันเลย ไม่ยอมไง
อืม
ตอนนั้นจักรรัตน์เริ่มจะต่อต้านวีระแล้ว
อ่า
ว่าจะเลียไข่เจ้านายหรือจะให้กูจับหรือจะยังไง
ไอ้ไอ้ ไอ้น้ำหนักตรงเนี้ยจริงๆไอ้น้ำหนักตรงเนี้ยผมว่าแม่งแบบถ้าหนังมันได้เล่าอีกหน่อยครับพูดอย่างนี้นะกันกว้างๆถ้าหนังมันได้เล่าในมุมนี้อีกหน่อยอย่างเช่นแบบไอ้มุมที่จักรรัตน์มันเริ่มที่จะแบบไอ้เชี่ยทำงานจะจับตี๋ใหญ่หรือจะเลียไข่นายอะไรอย่างเงี้ย
อืมใช่ครับ
คือแม่งถ้ามันมี position มากกว่านี้อีกอะไอ้เชี่ยมันจะส่งอะ มันจะส่งให้เรื่องดูแบบเฮ้ย
ใช่ใช่ อืม
ไอ้เชี่ยจริงๆแบบ
นั่นอาจจะทรงพลังกว่านี้
ตัวหนังอะพูดกันตามตรงว่าผมว่าคนดูก็จะรู้อยู่มันจะมีมุมในการเล่าแบบเฮ้ยตำรวจณจุดจุดนึงเนี่ยเกิดคำถามเป็นที่พึ่งได้จริงไหม
อืม
ในบางโอกาสในสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยอย่างในเรื่องอย่างเงี้ย เชี่ยแบบตำรวจมันพึ่งได้จริงเหรอวะอะไรเงี้ย
แต่ผมเคยคุยกับพี่อุ๋ยแหละพี่อุ๋ยเขาก็มองว่าตำรวจหรือว่าจะเป็นโจรหรืออะไรแม่งก็คนมันก็จะใช้วิธีสกปรกเหมือนกันได้หมดแต่ว่า จักรรัตน์มันก็ อย่างที่ผมบอกว่ามันก็ไม่ได้ดำมันก็ไม่ได้ขาวมันก็เทาๆแต่ว่า ลึกๆแล้วมันก็ อยากจะจับ ให้ได้อะ
อืม
มันถึงกูไม่ถือยศก็ได้แต่กูจะจับให้ดู
อืม
มึงก็ไปเลียไข่แล้วกันอะไรเงี้ยมันก็ส่งนั้น
ถ้าสมมติแบบพูดในมุมนี้ได้ไหมพี่คือเหมือนกับผมถามว่าพี่คือตัวละครจักรรัตน์จริงๆแล้วอะความรู้สึกของตัวละครจักรรัตน์ที่มีต่อเหตุการณ์เนี้ย
มันก็เหมือนรับใช้แล้วก็ทำตามหน้าที่แหละครับแต่ว่า ด้วยความที่มัน ไม่ได้เป็น แบบโอ้ยตำรวจที่ดีไม่ได้อยากได้ผลงาน
อืม
แต่อยากจะจับแต่ไม่จับตาย
จริงๆแล้วอ่ะจักรรัตน์อยากจะรับไหมรางวัลนั้นในความรู้สึกของตัวละคร
ไม่อยาก
ไม่อยาก ทำไมอ่ะพี่
แต่แล้วไม่ได้อยากได้หรอกแค่อยากจะจับ
อ่า
แต่จับเป็นไม่ได้อยากจับตายแต่เลิกเป็นคนยิงไง
อ๋อ โอเคจาก อ่า
เลิกทำเสียแผนแล้วไงมันตกลงกันแล้วว่าก็คือจะไม่ยุ่งกับมันอีก
ใช่ในเรื่องมันบอก
แต่ไม่ได้หมายถึงว่ามึงยิงเพื่อนไม่ใช่
เอาง่ายๆก็คือมันผิดจากที่ตกลงไปพอสมควร
มันผิดแผน
ไอ้จักรรัตน์มันเลยแบบโมโหหงุดหงิดขนาดนั้นว่าแบบ
ใช่ที่เล่นไปอย่างนั้นเพราะว่าผมเข้าใจแล้วว่าทั้งหมดทั้งปวงมันจะต้องเป็นไปตามที่บทมันควรจะเป็น
ผมเข้าใจแค่ว่าไอ้จักรรัตน์อ่ะมันไม่ได้อยากให้จบแบบเนี้ย มันอยากให้ตี๋ใหญ่อะแม่งเข้าคุกเพราะว่าประเด็นหนึ่งของหนังที่แม่งสำคัญมากในตอนจบก็คือจักรรัตน์อ่ะเข้ามาในเรื่องเนี้ย เพราะตี๋ใหญ่แม่งดังทุกคนแม่งรู้จัก
อืม
เนี่ยคือปัญหา
อืมอืม
แล้วมันเหมือนเป็นคนที่แบบรับงานมาแล้วอ่ะกูก็แบบไอ้เฮียมันจะสักเท่าไหร่วะไอ้ตี๋ใหญ่ที่พวกมึงพูดกันเนี่ย
ใช่
ว่าแม่งเจ๋งอ่ะมันสักเท่าไหร่วะอารมณ์มันก็มั่นใจพอสมควรอ่ะเท่าที่ผมรู้สึกนะพี่ว่าแบบกูก็มีนะเว้ยกูก็เจ๋งนะเว้ย
ใช่ใช่มัน พอโดนปืนจ่อหัวแล้วเริ่มไม่มั่นใจแล้วแบบเริ่มแบบเอาไอ้สัตว์ยังไง
กูก็เจ๋งนะเว้ยแบบไอ้เฮียมันจะสักเท่าไหร่นี่วะไอ้ตี๋ใหญ่ของพวกมึงอ่ะอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายอ่ะ
เออ
ตัวหนังอ่ะมันจบเอาไว้ผมว่าประเด็นเนี้ยแม่งดีก็คือมันอยากให้ ตี๋ใหญ่ ลืมทุกคนแม่งลืม
ใช่
เชี่ยที่มันไม่อยากจับตายเพราะว่ามึงดังใช่ป่ะ
ใช่
ได้ มึงอ่ะไม่สมควร
ก็คือจะปราบนั่นแหละพี่
คือมึงไม่สมควรกับความตายเว้ยมึงสมควรกับการถูกจับและขังลืมกูจะทำให้ทุกคนลืมมึง
ใช่ใช่
ประเด็นนั้นผมว่าไอ้ประเด็นนี้แม่งน่าสนใจมันเลยเป็นซีนอย่างที่โดนประกอบร่างมาที่เห็นจักรรัตน์แม่งถีบ <laughs> เย้ยไอสัตว์
อันนั้นไม่มีในบทพี่ผมเล่นเอง
โอเค
ในบทรู้สึกมันจะมีพวกวีระแม่งมาทั้งกรมเลย
อ่า อ่าอ่า
มาทั้งกรมเลยมาทั้งกรมเพื่อจะมาเอาหน้า
อ่า อ่า
จักรรัตน์เลยยิ่งโมโหหนักกว่าเดิมมันได้ยินทางวอไง
อืม อ่า
ก็เลย อารมณ์ก็อาจจะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าฮะ
แต่ในบทไม่ได้มีให้ถีบประตูหรอกครับผม เล่นเอง
มึงตายแล้วเหรอ ฮะ มึงตายแล้วเหรอมึงตายแล้วเหรอไอ้สัส มึงตายแล้วเหรอ
แต่มันดูโอเคอยู่ดีเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะไปคลิกกับประเด็นที่ว่ามึงตายอ่ะคือมึงกลายเป็นฮีโร่อยู่ดี
ใช่มัน
มันเหมือนงานกูพังอีกแล้วอ่ะมันเหมือนกูโดนลูบอีกแล้วกูโดนลูบหัวอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยมาพูดมั้งครับเรื่องผิดพลาดที่เป็นเพราะว่ามันอะไรเงี้ยจากแปะก็คือเท่าที่รู้ไม่แน่ใจแต่ว่าแปะน่าจะแบบหลวมตัวแล้วใจมันไม่ได้เป็นตำรวจแล้วใช่ไหม
ไอ้จักรรัตน์อะ voice อะตอนจบอะมันพูดเอาไว้ประมาณว่าคือแทนที่งานที่มันทำตรงเนี้ยจะเป็นการทำให้ตี๋ใหญ่แม่งหายไปจากความทรงจำทุกคนทำให้ตี๋ใหญ่แม่งไม่ดังอะไรเงี้ยแต่กลายเป็นไอ้เหี้ยสิ่งที่กูทำมันก็เหมือนแบบ สร้างแบบเหมือนโจรคนอื่นๆขึ้นมาสุดท้ายตี๋ใหญ่แม่งก็ดังอยู่ดีไม่รู้พูดได้ไหมแต่ว่าผมอะแค่สงสัยไอ้เลิก มันเหมือนตายเพราะทางการปั่น ปล่อยข่าวว่าไอ้เลิกแม่งตายแต่จริงๆแม่งไม่ตาย
เออ
แล้วตี๋ใหญ่กับดาวแม่งเศร้าเลยแซดเลยหูแม่งหนีเราจะขับรถออกไปหนีไม่โดนจับอะไรอย่างเงี้ยในมุมของผมอะ จุดนั้นอะ ไอ้เลิกตายไปแล้วในมุมมองของตีกับดาว
อืมอืมอืมใช่ใช่
ผมเชื่อแบบนั้น
ใช่
ณตอนนั้นเนี่ยเพราะว่าแม่งไอ้เลิกหายไปเลยแล้วทางการก็ปั่นแล้วดาวแม่งก็ร้องไห้ตื่นขึ้นมาก็ร้องไห้อีกพี่นี่มันไม่แบบมันไม่โกหกแล้วนะอะไรเงี้ยทางการอุขี้ข่าวขนาดนี้อะไรเงี้ยในมุมพี่ในมุมของคนดูแล้วกันพี่คิดว่าลูกของไอ้ดาวอะลูกใคร
อาจจะเป็นลูกเลิกไปเลยก็ได้อะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็แอบคิดอยู่ว่าอาจจะเป็นลูกพี่ตีก็ได้
เพราะว่าในมุม <laughs> พูดกันตามตรงนะในมุมนั้นอ่ะเชี่ยเลิกอ่ะมันมีซีนด้วยมันบอกว่า
หรือว่าเราจะคิดอย่างนี้พี่ว่าจริงๆแล้วดาวไปจ้างไอ้คิดมายิงพี่เลิกแล้วก็เอาเงินไปคิดเนี่ยเขาบูชาพี่ตีมาก
อ่า
แล้วช่วงที่พี่ตีอ่ะ ไม่ออกปล้นอ่ะคิดสวมรอยเป็นพี่ตี
มีในเรื่องด้วย
คนก็ยังคิดอยู่ว่าพี่ตียัง
ยังปล้นอยู่
ปล้นอยู่ ยังเก๋าอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะจริงๆแล้วพี่ตีไม่ได้ปล้น
ผมต้องบอกว่าคือเอาจริงๆส่วนตัวผมแค่รู้สึกสงสัยว่าแบบมันมีโอกาสเหมือนกันที่ลูกของไอ้ดาวอ่ะในมุมผมเฉยๆนะว่าแบบจะไม่ใช่ลูกของ
มีทางเป็นไปได้ครับ
เลิก มีโอกาสเหมือนกันว่าแบบลูกครึ่ง
ลูกครึ่ง ครึ่งครบลูก ใส่แว่นเหลืองเนี่ยเรา
บ้าง บ้า พูดตรงๆนะนี่ในมุมคนดูเลยนะ สำหรับผมอะ ตี๋ใหญ่ที่ดูไม่เป็นตี๋ใหญ่ สำหรับผมจริงๆเลยผมว่า พี่หนุ่ม ศรรามโคตรจะตี๋ใหญ่เลย
เหินฟ้า
<laughs> โคตรจะตี๋ใหญ่เลย
มันยุคด้วยตอนนั้นด้วยครับพอมันเป็นละครยาวๆอ่ะละครยาวๆแล้วมึงต้องมานั่งดูตลอดอ่ะแม่งอินนะอ่ะ
อาจจะเป็นยุคของเราด้วยมั้ง
ไม่งั้นคนเราจะติดละครทำไมนะพี่
ยุคนั้นต้องรอนะ
เออไอ้สัตว์เอาแล้วมึงเดี๋ยววันเนี้ย
ต้องรอนะ อาทิตย์นี้เนี่ยจบเนี่ยเหมือนจบซีรีส์เกาหลีอย่างเงี้ย
และแก๊งพี่ตีแม่งเยอะด้วยมันไม่ได้มีแค่พี่ตีคนเดียวมีหลายตัวนะพี่
อีกอย่างหนึ่งในตอนยุคสมัยที่ละครที่ผมดูตอนเด็กนะพี่หนุ่มศรรามอย่างเงี้ยเขาเล่าไทม์ไลน์ยาวกว่านี้ด้วยนะ
อืมใช่ครับ
เล่าตั้งแต่ตี๋ก่อนจะ
ใช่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 
เข้าคุกไปเลยอะไรเงี้ยตั้งแต่แบบไปปล้นโรงน้ำแข็งไปวิ่งหนีกันตรงสะพานลอยอะไรเงี้ย
อืมใช่ ใช่มันมี detail เยอะ
กว่านั้นเลย
ตอนที่แบบยังไม่ได้โด่งดังอะไรอย่างเงี้ยครับก่อนที่จะ
จนนู่นอ่ะ
มันก็มาดังตอนเขาคงเลือกดังตอนซีนที่หนีรถไฟได้มันเลยลงหนังสือพิมพ์ยับเลยว่าตำรวจแม่งกระจอกไง มึงอยู่อย่างนี้แล้วมึงปล่อยหนีไปได้ไง
เนี่ยพอยิ่งมาพูดแบบเนี้ยผมยิ่งรู้สึกว่าแบบหนังเรื่องเนี้ยแม่งจริงๆโฟกัสมันคือคนรอบข้างพี่
อืมใช่ครับ
แล้วตี๋ใหญ่มันเหมือนแบบมันเหมือนเป็นใครสักคนที่แบบเฮี้ยดังแล้วจากข่าว เพราะว่าไอ้จักรินเข้ามาก็เพราะเรื่องนี้ ไอ้เลิกอยู่ใน position นี้ก็เพราะ เนี่ยจุดนี้เป็นเพื่อนตี๋ใหญ่
ตอนแรกผมยังคิดว่า ชื่อมันอาจจะไม่ได้ทำให้รู้สึกอย่างนั้นหรอกแต่เข้าใจแล้วว่า ชื่อแม่งมีผลมากๆกับตัวหนัง
มีผลพี่
มากๆเออ
มีผลพี่เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยชื่อมันเป็นเหมือนสิ่งแรกที่ทุกคนเห็นว่าแบบเรากำลังจะไปดูอะไร
ใช่
พอหนังมันจั่วว่าตี๋ใหญ่ฤกษ์ดาวโจรทุกคนก็จะแบบโอเคหนังตี๋ใหญ่ความคาดหวังของคนดูอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ครับคือพอมันเป็นชื่ออะ แล้วเขาไปคาดหวังว่าเขาจะได้เห็นสิ่งเนี้ยแล้วไม่ได้เห็นไง ชิบหายแล้วทีเนี้ยเหี้ย ก็จริงอ่ะก็พูดเรื่องจริงว่ามันก็ทำให้คนรู้สึกไปแบบ
อย่างน้อยๆ ตัวละครสำคัญสำคัญอย่างจักรรัตน์เลิกแล้วก็
แปะ
ตี๋ใหญ่อย่างเงี้ย
แปะสำคัญครับทุกคนแหละผมทุกคนแหละครับอืม
แปะมันเป็นตัวละครที่มันผมว่าแบบหลายๆตัวมันต้องการเวลาในการปูเรื่องในการปูอะไรมากกว่านี้อีกอะ
ใช่ใช่ใช่
ถ้าหนังมันมีเวลาให้เล่ามากกว่านี้หมายถึงว่า final ออกมาแล้วมันมีเวลาให้เล่ามากกว่านี้ ก็น่าจะได้เห็นมิติอะไรที่มากขึ้น
มีพี่ตีอย่างเดียวครับก็รีดูพี่ตีได้เป็นพันรอบคิดว่าปีหน้าน่าจะมีโปรเจกต์ใหม่ แล้วก็ ไม่ได้มีอะไรถ้าเรื่องชีวิตก็ผมก็มีร้านสักกับมีแบรนด์เสื้อผ้าแค่นั้นเอง nothing
นะครับยังไงขอบคุณพี่โจ๊กมากครับที่มา ถ่ายคลิปจริงๆฉุกละหุกมาก
ชิลมาก
โคตรฉุกละหุกเพราะว่า
พี่ท็อปอยู่กรุงเทพพอดีไง
ใช่แล้วก็นิดนึงพี่ขอบคุณร้านที่เรานั่งคุยกันเนี่ยพี่คือ Counting Ship Corner
ตอนนี้ซื้อคอนเนอร์ครับร้านรุ่นพี่ผม
อ๋อร้านพี่โจแล้วก็อยู่ตรงนี้คือสุขุมวิท61
ใช่ครับ61
ตามมาได้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ปักกัน
ซอยเมเจอร์เอกมัย
ซอยตรงเมเจอร์เลยนะครับผมแล้วก็หนึ่งอย่างพี่จบคลิปหนอนหนังอ่ะมันจะ
อืมครับครับ
มีประโยคประจำช่องผม
หนังทุกเรื่องมันจะตามหา คนที่คุยกับมันเสมอครับ
เฮียช่องดูหล่อขึ้น
<laughs> เวลาแบบผมไปแบบติดบทนะพี่ผมแม่งจะเป็นแบบโรคจิตมากๆอะเหมือนตอนคุยเฮียเฟยอ่ะโอ้ให้เวลาลืมมามากพอแล้วลือยังเข้าไม่ถึงตัวไอตีเลยผมแม่งพูดไม่ได้เว้ย
ทำไมอ่ะ
<laughs> มันโดนมาตั้งแต่เช้าครับโดนมาเยอะโดนมาเยอะก็เลยแบบเฮีย